สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอบางระจัน จะพามาทำความรู้จักกับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลพักทันอำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีกันครับ ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลพักทัน ตั้งอยู่ที่บ้านดงยางโทน หมู่ที่ 10 ตำบลพักทัน อำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี สมาชิกศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน มีสมาชิกทั้งหมด 30 ราย ซึ่งมีนางเชิงเชาเพชรรัก เป็นประธานศูนย์ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเชิงชาวเพชรรักนะคะ เป็นประธานศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลพักทันอำเภอบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
การดำเนินงานมีการประชุมสมาชิกอย่างต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติงานของคณะกรรมการ โดยการอบรม สมาชิกเข้าร่วมกิจกรรมด้วยความสมัครใจ มีส่วนร่วมในการอบรม เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการจัดการดิน และการใช้ปุ๋ยของชุมชน ให้บริการการตรวจวิเคราะห์ดิน ด้วยชุดตรวจวิเคราะห์ดินแบบรวดเร็ว ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลพักทัน มีแปลงเรียนรู้ ทดสอบการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน และวิธีของเกษตรกร เพื่อให้สมาชิกและเกษตรกรในละแวกใกล้เคียง หรือเกษตรกรที่สนใจได้ดูเป็นตัวอย่าง เพื่อเป็นการสร้างแรงจูงใจให้มาตรวจวิเคราะห์ดิน และผสมปุ๋ยใช้เองตามค่าวิเคราะห์ดิน เป็นการลดต้นทุนในการผลิต และเพิ่มความยั่งยืนของอาชีพเกษตรกรนั่นเองครับ สำหรับวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอบางระจันขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยครับ